ทางด้านสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดศรีสะเกษร่วมกับองค์การบริหารส่วนตำบลสโนนะครับเพิ่นกะยึดชุมชนเป็นฐานบริหารความเสี่ยงภัยพิบัติทั้งอุทกภัยและภัยแล้งโดยเน้นจัดทำธนาคารน้ำใต้ดินแก้ภัยแล้งเป็นหลักครับ ที่องค์การบริหารส่วนตำบลสโนอำเภอขุขันธ์จังหวัดศรีสะเกษนะครับทางด้านนายนพผลพลาดิสัยรองผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษเพื่อกับเป็นประธานการหารือในการจัดการความเสี่ยงทางด้านภัยพิบัติอุทกภัยและภัยแล้งในตำบลสโนตามที่กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยได้แจ้งเป็นพื้นที่เสี่ยง1ใน10ของจังหวัดศรีสะเกษนะครับโดยกำหนดให้องค์การบริหารส่วนตำบลสโนนี่มีความเสี่ยงทางด้านอุทกภัยและภัยแล้งที่ทุกฝ่ายต้องร่วมกันแก้ไขและป้องกันนะครับเพราะในช่วงน้ำหลากสิถือว่าพื้นที่หม่องนั่นนี่เป็นพื้นที่รองรับน้ำอย่างจำนวนมากนะครับและ ในช่วงเข้าหน้าร้อนนะครับพื้นที่หม่องนี้นี่สิเป็นพื้นที่ที่ประสบปัญหาภัยแล้งน้ำนะครับโดยที่สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดศรีสะเกษเพิ่นกะได้ร่วมกับองค์การบริหารส่วนตำบลสโนยึดชุมชนเป็นฐานบริหารความเสี่ยงภัยพิบัตินะครับโดยการเน้นจัดทำธนาคารน้ำใต้ดินเพื่อเก็บกักน้ำในช่วงน้ำหลากรองรับการขาดแคลนน้ำในช่วงฤดูในช่วงหน้าแล้งนั่นเองนะครับจากสภาพภูมิอากาศนะฮะที่เปลี่ยนไปเพิ่นกะได้ส่งผลกระทบ ภัยพิบัติอย่างรุนแรงและความถี่มากขึ้นนะครับเป็นต้นว่าฝนตกหนักน้ำท่วมหรือเกิดปัญหาภัยแล้งนะฮะก็ให้เกิดผลกระทบต่อการดำเนินชีวิตของคนในชุมชนและราษฎรในละแวกนั้นนะครับดังนั้นนะฮะชุมชนนี่จะต้องเกิดการปรับตัวและเตรียมความพร้อมอยู่เสมอนะครับในการรับมือต่อการเปลี่ยนแปลงที่สิเกิดขึ้นนะครับมีการบริหารจัดการน้ำอย่างเป็นระบบเพื่อป้องกันและลดผลกระทบที่เกิดขึ้นในอนาคตข้างหน้าครับ
ค่ะซึ่งทางนายนพพงษ์พลาดิสัยนะคะเพิ่นเป็นรองผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษเพิ่นก็บอกว่าทางจังหวัดเองก็ได้ตระหนักถึงความสำคัญของการบริหารจัดการสาธารณภัยโดยให้ทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องได้เข้ามามีส่วนร่วมภายใต้การจัดการความเสี่ยงจากภัยพิบัติโดยอาศัยชุมชนเป็นฐานหรือว่า CBDRM นะคะเป็นแนวทางในการที่จะดำเนินการให้ชุมชนมีส่วนร่วมในการคิดร่วมวางแผนร่วมทำและก็แก้ไขปัญหาตามศักยภาพของความพร้อมโดยองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจะเป็นกลไกหลักในการที่จะขับเคลื่อนบริหารจัดการน้ำสำหรับชุมชนหรือว่าการออกแบบผังน้ำชุมชนที่สอดคล้องกับภูมิปัญญาท้องถิ่นซึ่งทุกฝ่ายต้องเข้ามามีส่วนร่วมอย่างจริงจังเพื่อที่จะให้ชุมชนเข้มแข็งและก็เกิดความพร้อมในการที่จะรับมือกับสถานการณ์ภัยต่างๆได้อย่างยั่งยืนต่อไปนั่นเองนะคะ